มันหวานญี่ปุ่นสายพันธุ์เบนิฮารุกะ โดดเด่นด้วยเนื้อสีเหลืองทอง หอม หวานฉ่ำ เนียนนุ่ม สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ของอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ตามโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งเน้นการปรับโครงสร้างการผลิตในภาคเกษตร ไปสู่สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง การเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่นในการพัฒนา เพื่อยกระดับรายได้ และคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยใช้แผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านการเกษตรเป็นแผนหลักในการขับเคลื่อน และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ไออุ่นนิชาฟาร์ม ของเกษตรกรรุ่นใหม่คนเก่งของอำเภอหนองเรือนะคะ พี่ท็อปค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ท็อปวิทยวัฒน์โอดลีครับ เป็น Young Smart Farmer นะครับของอำเภอหนองเรือนะครับ ก็อยู่ที่บ้านเมืองแอดตำบลบ้านเมงครับ
ตอนนี้ในแปลงที่เราเห็นข้างหลังนี่คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ สายพันธุ์นี่นะครับ สายพันธุ์เบนิฮารุกะครับ
เบนิฮารุกะ มันดียังไงคะ มันอันนี้
มันนี้มันดียังไง มันหวานเผาเวลาเผาหรืออบนะครับ มันจะ กลิ่นจะหอมนะครับ รสชาติจะหวานนะครับ กินแล้วติดใจครับ
และนี่ก็คือผลผลิตของมันหวานญี่ปุ่นของแปลงแห่งนี้นะคะ แบบนี้
ตัวนี้ก็คือส่งทั่วประเทศนะครับ ก็คือที่กิโลละ100 บาท
กิโลละ 100 บาทหัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
นะครับ แล้วก็อาจ จะมีโปรบ้างเป็นช่วงๆนะครับ แต่ก็คือในเบื้องต้นคือตอนนี้ก็คือ100 บาทนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ครับ ก็อีกอย่างก็คือในส่วนของยอดพันธุ์ของเรานะครับ เราจะจัดจำหน่ายที่ยอดละ2 บาทนะครับ การันตีได้ว่าปลูกแล้วเป็นหัวแน่นอน
ให้คำแนะนำในการปลูกการดูแลรักษาจนได้เป็นหัวมันแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ หัวมันแบบนี้เลยครับซึ่ง
และอันนี้ก็คือแบบพร้อมทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
กลิ่นหอม
จะเป็นเอกลักษณ์ของเขามากครับ
มากๆ
ก็คือจะสีเหลืองสังเกตนะครับ จะเหมือนใส่อะไรนะคาราเมลนะครับ หอมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูผ่านรูปนี้อาจจะยังไม่นั่นนะครับ ก็สามารถสั่งไปทานได้ นะครับ
ลองซื้อไปชิมได้รับรองว่า
ใช่ครับ
หวานเนื้อสัมผัสเนียนนุ่มใช่ไหมคะ
เนียนนุ่มนะครับ
ละลายในปากเลยเนาะ
ละลายในปากครับ
ค่ะ ถ้าตอนนี้ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถมีช่องทางการจำหน่ายก็คือ
ก็คือติดต่อทางแฟนเพจได้เลยนะครับไออุ่นนิชาฟาร์มนะครับหรือจะตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านหลังได้นะครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะมีในส่วนของตลาดของ Young Smart Farmer ของจังหวัดขอนแก่นนะครับเราจะมีตลาดนัดทุกวันศุกร์นะครับที่ บ้านเรือนไทยนะครับเป็นตลาด
ค่ะ
Young Home Shop เราสามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับ